สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ หนูก็จะมีนะคะ หนังสือดีๆมาแนะนำนะคะ หนังสือที่จะทำให้เพื่อนๆรู้จักศาสตร์พลังงานตัวเลขนะคะ และสร้างความโชคดีนะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะคะ หนังสือที่ชื่อว่าพลังงานตัวเลขสร้างความโชคดีนะคะ ในหนังสือเล่มนี้จะประกอบด้วย2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคืออ่านวันเดือนปีเกิดนะคะ ทายนิสัยทายใจนะคะ เราจะมารู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักคนอื่นกันนะคะ ด้วยศาสตร์พลังงานตัวเลขนะคะ ในการอ่านใจคนนะคะ จากวันเดือนปีเกิดแบบนี้นะคะ จะมีการคำนวณสูตรแบบนี้นะคะ ในเล่มนี้นะ2นะคะจะเป็นส่วนที่สร้างความโชคดีจากศาสตร์พลังงานตัวเลขนะคะ ก็จะมีในเรื่องของธาตุนะคะ การสวมแหวนนะคะ ธนาคารนะคะ ในเรื่องของการอ่าน นี่เขาเรียกว่า อ่านอันนี้นะคะ ชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ตั้งชื่อมงคลนะคะ เวลาดีนะคะ แล้วก็จะมีสรุป ให้แบบครบเลยนะคะ ว่าแต่ละคนจะต้องเปลี่ยนอะไรใช้อะไรบ้างถึงจะโชคดีนะ โดยที่หนังสือเล่มนี้นะคะ ส่วนที่สำคัญที่หนูยังไม่เคยสอนก็คือในเรื่องของตารางตั้งชื่อมงคลนะ แล้วก็ในเรื่องของการถอดรหัสนะคะ วันเดือนปีเกิด อันนี้ซึ่งเข้าสูตรนะคะ ซึ่งหนูยังไม่เคยสอนความหมายนะคะ ตรงนี้นะคะสำคัญมากๆนะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่านะคะ แต่ละคนเนี่ยมีเลขอะไรที่อยู่ในตัวและบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยแบบไหนนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ปกตินะคะ 285 บาทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ทักมาบอกมาจาก YouTube มีเขาเรียกว่าราคาพิเศษให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่านแล้วไปเปลี่ยนนะคะ มันจะไม่ได้เปลี่ยนแค่เพื่อนนะ แต่มันจะเปลี่ยนทุกคนรอบตัว ถ้าเพื่อนๆได้ไปแนะนำก็จะสร้างความโชคดีให้นะคะ ให้กับปีหน้านะคะ เอาไปเฮงๆปังๆกันนะคะ ทุกคนราคาแค่ หลักร้อยเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ใครอยากได้ก็ทัก Line@ มา @luckypower นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ และบอกว่ามาจาก YouTube จะได้ราคาพิเศษด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย